ครับสวัสดีครับผมผมอ้วนคนกับดินนะครับ วันนี้เนี่ยครับผมก็จะขออนุญาตนะครับปาพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ได้มา สัมผัสกับวิถีแห่งวิถีหนึ่งนะครับ ในเรื่องของการประกอบอาชีพนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นทางเลือกทางรอดแห่งทางหนึ่งนะครับ ในช่วงที่สถานการณ์เรื่องของไวรัสโควิด สิบเก้า ได้ระบาดอย่างหนักนะครับ ซึ่งที่ผมถ่ายทำวันนี้เนี่ยก็เป็นวันที่ สิบเอ็ด เดือนเมษายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ซึ่งผมอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยถือว่า สถานการณ์โรคโควิดเนี่ยได้ระบาดตอนนี้ถือว่า รุนแรงพอสมควรนะครับ เพราะจากติดตามข่าวก็จะมีคนติดไปแล้วอยู่ สองร้อย กว่าคนนะครับ ก็เอ๊ะมันหลายๆเรื่องเลยนะครับ ว่าเอ๊ะโควิดมาเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของปากท้อง เรื่องของอาชีพต่างๆ เรื่องของรายได้นะครับ ผมก็เลยมาคิดได้ว่าเอ๊ะ ของไอ้สมศักดิ์พลหารเนี่ยครับเปิ้นเปิ้นเปิ้นประกอบอาชีพของเปิ้นในเรื่องของการที่เปิ้นทำสวนผสมผสานนะครับ เรื่องของเกษตรอินทรีย์เนี่ยมันน่าจะเป็นทางเลือกทางรอดแห่งทางหนึ่งนะครับ ซึ่งน่าจะเอาไปปรับใจนะครับสำหรับ พี่ๆเพื่อนๆได้นะครับ ผมก็เลย ทำคลิปนี้นะครับ เพื่อเป็นทางเลือกทางรอดนะครับสำหรับคนที่ชอบวิถีชีวิตในเรื่องของเกษตรอินทรีย์ หรือว่าเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ก็ น่าจะเป็นแถมช่องทางหนึ่งนะครับ ในการที่เราจะประกอบอาชีพ หรือว่าดำเนินชีวิตเราให้มีความสุขได้นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเรื่องไวรัสเนี่ยมันเป็นอย่างที่แบบโอ้โห สุดๆเหมือนกันนะครับ ก็บ่ฮู้ว่าจะ คลี่คลายไปในเมื่อใดอย่างใดนะครับ ก็ทุกคนก็ค่อนข้างจะเครียดกันอยู่นะครับ ก็เลยปาพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ลองมาสัมผัสแล้วอาจจะนะครับ เอาไปปรับใจนะครับ ผมอาจจะไปแบบเร็วๆหน่อยนะครับ ตรงนี้นะครับที่หันนี่ก็คือจะเป็นเรื่องของกระท่อมนะครับ ของ ไอ้สมศักดิ์เปิ้ลนะครับ ที่เปิ้ลใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ด้วยเหตุเวลาวันนี้เนี่ยคงไม่ได้เข้าไปทางในอย่างเตื้อนะครับ ตรงนี้ผมก็จะขออนุญาตปาพี่ๆเพื่อนๆไปสัมผัสกันต่อนะครับ ผมอาจจะไปแบบเร็วๆหน่อยนะครับปื๊ดนะครับ นี่นะครับ ก็เรื่องของไวรัสโควิดเนี่ยที่เขาอู้กันตะกี้เนี่ยครับ มันเป็นอย่างที่ เราไม่สามารถจะควบคุมมันได้นะครับ ซึ่ง ก็ ป้องกันตัวเก่านะครับ แต่ละคนแต่ละท่านนะครับ ส่วนของไอ้สมศักดิ์เนี่ยน่าจะนะครับ เป็นวิธีแห่งวิธีหนึ่งที่น่าอิจฉามากๆนะครับ ในช่วงเทศกาลช่วง ที่ไวรัสโควิดนะครับ ได้ระบาดอยู่นี้เนี่ยครับเพราะเปิ้ลก็ถือว่าอยู่ในสวนนะครับบ่ได้ออกไปไหนนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ สามารถเก็บกินนะครับ เก็บ ไปขายได้เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรวมของไอ้สมศักดิ์เปิ้ลนะครับ อ่าตรงนี้นะครับมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นอยู่ที่ผ่านมาก็จะหันผักเยอะแยะมากมายนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของกรงไก่นะครับ ซึ่งทั้งมีทั้งไก่สวยงามแล้วก็ไก่กินเนื้อนะครับ อ่าจะหันอยู่นะครับว่า ตอนนี้นะครับนะครับ มีทั้งไก่ต๊อกนะครับ ไก่แจ้นะครับ หลายๆสายพันธุ์เลยนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราลองไปต่อกับน้ำปุ้นนะครับครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับผมก็จะเดินทาง ต่อไปในบริเวณที่ไอ้สมศักดิ์เปิ้ล ได้เลี้ยงไก่เป็นไก่ไข่นะครับอ่าตรงนี้นะครับ ช่องทางที่เดินทางไปที่หาเล้าไก่เนี่ยก็จะมีพืชผัก เยอะแยะมากมายอยู่นะครับ อาจจะหันได้ในกล้องเลยนะครับ มีทั้งพริกบะเขือผักกูดผักกี หลายๆอย่างเลยนะครับ รวมไปถึง หมูข้าวตองต่างๆนะครับ นี่นะครับ ผมจะพาพี่ๆน้องๆนะครับ ไปสัมผัสกันนะครับ ในเรื่องของ ฐานเลี้ยงไก่ที่ไอ้สมศักดิ์เปิ้ลเลี้ยงไว้ตรงนี้นะครับจะส่วนใหญ่ก็จะเป็นไก่ตรงนี้เนี่ยตะกี้เราไปหันนะเป็นเรื่องของไก่ กินเนื้อแล้วก็ไก่สวยงามนะครับเนาะตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ ไก่ไข่นะครับ อ่าตรงนี้นะครับ ด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นบ่อเลี้ยงป๋านะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นเลี้ยงป๋านะครับ บนบ่อ นะครับก็จะมี อ่าไก่นะครับ ที่ผมเงียบไปนี่เป็นอย่างครับได้ยินเสียงกบนะครับเออ ผมว่าพี่ๆน้องๆได้ยินก่อนนะครับ เออนะครับ โอเคนะครับนะตรงนี้นะครับ แล้วตรงนี้เนี่ยของไอ้สมศักดิ์เนี่ยโอ้โหด้วยเหตุที่ว่าสวนของเปิ้ลเนี่ยกว้างพอสมควรนะครับ มีทั้งมะม่วงลำไยนะครับ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ผมก็ถ้าทำคลิปทั้งสวนเนี่ยก็คงจะเมินไปนะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่ๆน้องๆลองไปดูที่ สถานที่ที่ไอ้สมศักดิ์เปิ้ลเลี้ยงวัวไว้นะครับ บรรยากาศประมาณนี้เลยนะครับผักกูดนะครับ พี่ๆน้องๆจะหันเลยนะครับว่า กำลังออกยอดสวยงามเลยนะครับสำหรับผักกูดนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันในเรื่องของที่ไอ้สมศักดิ์เปิ้ลเลี้ยงวัวไว้นะครับ เดี๋ยวลองไปดูกันนะครับ แล้วก่อนที่จะไปที่เลี้ยงวัวนะครับ ตอนนี้นะครับ ถ้าหันตามดูในภาพในกล้องนะครับ ก็จะเป็นไอ้สมศักดิ์นะครับกำลังตัดหญ้าอยู่นะครับ เพื่อที่จะเอาไปปั่นแหมกำนะครับ ตอนนี้เนี่ยมันมันจะเป็นเส้นใหญ่ๆอยู่นะครับเนาะเปิ้ลก็จะเข้าไปเครื่องนะครับ ย่อยให้มันเป็นชิ้นเล็กๆแหมกำนะครับ ตอนนี้ไอ้สมศักดิ์ก็ได้ตัดหญ้าเลี้ยงวัวอยู่นะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูงัวของไอ้สมศักดิ์เปิ้ลนะครับ เดี๋ยวลองไปดูกันต่อครับ ก็มาต่อกันนะครับที่ที่ผมว่านะครับ ตอนนี้ที่เรื่องของงัวของไอ้สมศักดิ์เปิ้ลนะครับ ตอนนี้เปิ้ลก็เนี่ยนะครับ จะหันงัวเปิ้ลอยู่นะครับ และสมศักดิ์ก็ นะครับกำลังจะเอางัวเปิ้ลไปมัดอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ ทั้งหมดตอนนี้มีอยู่สามตัวนะครับอ่าตัวนี้เป็นลูกวัวนะครับ ตัวที่กำลังหันนี่นะครับ ส่วนตัว ที่อยู่ไกลๆพุ่นนะครับ ก็จะเป็นแม่เป็นแม่พันธุ์นะครับ ของไอ้สมศักดิ์เปิ้ลนะครับ เดี๋ยวผมลองให้เข้าไปดูใกล้ๆแหมกำหนึ่งนะครับ ครับ อ่า นี่นะครับก็จะ เป็นวัวนะครับของไอ้สมศักดิ์ที่ผมว่าไว้นะครับ นี่นะครับผมโอเคนะครับนะครับ ครับหลังจากที่เราได้ไปดูวัวของไอ้สมศักดิ์แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับก็จะเป็นที่เล้าห่านนะครับ ของไอ้สมศักดิ์นะครับ อ่า อันนี้เป็นห่านนะครับ อ่า พี่ๆเพื่อนๆจะหันอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้พี่ๆน้องๆได้หันไข่ห่านนะครับ จะอยู่ในหม้อโอ่งท่านนะครับ ไข่ห่านนะครับ จะแก่นโอ้โหใจพอสมควรเลยนะครับ <laughs> อ่าห่านส่งเสียงดังขนาดเลยนะครับ ตอนนี้นะครับผม อ่านี่นะครับก็จะเป็นบรรยากาศนะครับของสวนนายสมศักดิ์นะครับ ก็อย่างที่อู้ไว้ในตอนแรกนะครับ น่าจะเป็นทางเลือกทางรอด ในช่วง สถานการณ์ที่โรคโควิดมันได้ระบาดอยู่ตอนนี้นะครับ สมมุติท่านไหนนะครับที่อยากจะ ได้รับองค์ความรู้นะครับทางด้านเรื่องของ เกษตรสวนผสมผสานนะครับ เกษตรอินทรีย์เนี่ยก็สามารถนะครับที่จะมา ดูงานของอาสมศักดิ์ได้นะครับ สามารถคอมเมนต์มาทาง ด้านล่างนะครับของคลิปนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมนะครับอ้วนคนกับดินก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับ ที่ช่วยติดตามช่อง YouTube ของผมนะครับ ผมอ้วนคนกับดินขอบคุณครับ สวัสดีครับผม